เอาละครับผมตอนนี้ก็จะมาเข้าสู่การแข่งขันนะครับผมแล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนั่นก็คือน้อง EVAJERINE นะครับผมผมขอติดต่อน้อง EVAJERINE ก่อนเลยนะครับผมหรือน้องออนของเรานั่นเอง caster สาวของเรานะฮะนานๆจะได้มา collab นี่เป็นคนแรกเลยเนี่ยที่มา collab ด้วยนะฮะเดี๋ยวขอทำการติดต่อ EVAJERINE แป๊บหนึ่งนะครับผมฮัลโหล
ว่า
สวัสดีนะจ๊ะนี่คือแขกรับเชิญของเรานะครับผม EVAJERINE หรือน้องออนนะฮะ
สวัสดีจ้า
โอเควันนี้มาแค่เสียงนะครับผมวันนี้เราจะมาแข่ง RTA แล้วก็อธิบายว่าตัวนี้ทำไมถึงเอาตัวนี้มาเล่นทำไมถึงเอาตัวนี้มาดักทางนะครับผมซึ่งจะแข่งกันสามเกมนั่นก็คือการแข่งแบบธรรมดายี่สิบดาวแล้วก็สี่ดาวนะครับผมเดี๋ยวออนปรับห้องเป็นอยู่ใช่ปะ
ใช่ เอ่อเอาเป็นธรรมดาก็คือแบบ
ใช่
เอส ดับเบิลยู ซี ใช่ไหม
ธรรมดาไปเลยอะตีแบบธรรมดาไปเลยไม่มีแบนโอเค
โอเคโอเคอันนี้คือห้องธรรมดา
ใช่มาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มตีกันเลยดีกว่ามาเราต้องออกรบกันละเดี๋ยวเราชวน
ใครจะกด
เดี๋ยวเราชวน กดสิ
โอเค
ช้านะเราอะช้า
First pick เป็นของเอวาเจลีนฮะ จังหวะนี้
ว่าแล้วเชียวอีวาเจลีนอีวาเจลีนต้องเอาตัวเด็กบ้านๆมาก่อนนะครับผมกำลังคิดก่อนแป๊บหนึ่งอืมอีวาเจลีนเหรออีวาเจลีนต้องดักด้วยตัวนี้
<laughs>
น
อี่า จินนี่คือการแย่ง pick ฝั่งตรงข้ามนะคะ
<laughs>
เพราะว่าจินรู้ว่าเอวานี่มี จินลมนะคะ
ใช
แล้วก็ห่ยิบปีกประกันด้วย
ใช่ถูกต้องกลัวไงกลัว
โอเคทีนี้เราก็ต้องเลือก counter pick ที่ควรจะเป็นธาตุไฟด้วย <laughs>
ธาตุไฟใหม่ไงเอ้ยมีการสลับตัวเฮ้ย
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
เขามีสลับตัวเขารู้นะครับผมเอาฤทธิ์ไฟมาแก้ทางซีซีนะฮะ
<laughs>
แต่อย่าลืมนะครับผม นายพลาดอะไรไปอย่างหนึ่งเพราะเรายังมีตัวเคาน์เตอร์
เราคงแย่ง pick อาร์คแสงไม่ได้อ่ะ
เพราะเรายังมีเคาน์เตอร์เกมนี้เหมือนแกล้งออนนะครับผม
<laughs> เราแย่ง pick อาร์คแสงมาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่มี
ใช่ ถูกต้องดีแล้วแหละอย่ามีเยอะเลยแค่นี้ก็เต็มเซิร์ฟแล้วอาร์คแสงอ่ะ
โห
ดูนะครับผม
ทีนี้ เราต้องเลือก เลือกยากจัง
ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าการแข่งขันนี้ถ้าแพ้มีทำโทษนะฮะทุกคน
เฮ้ย
บอกไว้ก่อนเลยว่ามีการทำโทษแน่นอนอืมแมวมืดเหรอผมกลัวแมวมืดเก็บทุกตัวจังเลยอะผมจะเอาไงกับมันดีอะอ๋อ
เฮ้ย
นี่เลย ดักทางกันไป
โอเค เดี๋ยวเราจะต้องเลือกแบรนด์สักตัวหนึ่ง
สักตัวหนึ่ง
อืม จินแบรนด์อะไรอ่ะ
กำลังคิดอยู่ เอ๊ะเราจะแบนอะไร
เก้าวินะ เอ๊ะเก้าวินะ
เอ๊ะนี่เลย เราจะถูกทำโทษปะเนี่ย
ก็ต้องมาลุ้นกันว่าลิดมันจะเด้งแค่ไหื
อ มเรากลัวแมวมืดเกินไปเหรอเนี่ย
น
อืม อร่อย
คิดว่า speed อาจจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ในเกมนี้ rune จินน่าจะดีกว่า
ใช่หรือเปล่า ฮันแน่
โอ้โห
<laughs> เรียบร้อย <laughs>
เข้าเกิดทรยศแล้ว
นี่ไง ดีดไป เราไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เรามีปีกกันหัวอยู่ โอ้โห แรง แรงมาก เพราะฉะนั้น มันต้องบาง โอ้โห ก็หนาเหมือนกันนะเนี่ย เรานะ
เฮ้ย อี เอ็กซ์ ว่ะ
อืม ไม่สตัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ เพิ่มความหนาก่อน รู้สึกว่าจะเจ็บปวดเหลือเกิน เฮ้ย นาย อย่าเพิ่งตื่นขึ้นมานอนต่อไป
เลด เลด
ไม่ไม่ ไม่มีทาง
โอ้ย้
เรียบร อย หายจ้า
จำไว้เลยนะ
<laughs> นายต้องโดนทำโทษแล้วแหละ เราว่าแฟนๆ หรือ เอฟ ซี ของ EVAJERINE น่าจะชอบในการเห็นออนโดนทำโทษ นะทุกคน แต่ยังไม่บอกนะว่าจะโดนทำโทษอะไร
เอาจริงก็ยังไม่รู้เลย
อืม แล้วทุกคนจะฮาในการโดนทำโทษของ EVAJERINE แน่ จิ้มถูกตัวแล้ว
เฮ้ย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 
อี เอ็กซ์ด้วยโอ้โหย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
อ่าเราเราแบบ อี เอ็กซ์ ทีได้ปะล่ะไม่ว่ะ
ไม่ได้แล้ว มัน อี เอ็กซ์ ได้แค่สองที ใจเย็นหนู
เฮ้ยเมื่อกี้มันยังไม่ได้ X เลย
X แล้วไง ตอนเธอสตันแล้วเธอก็ X ขึ้นมาไง
อ้าวเหรอ
ใช่ อันแน่ จิ้มถูกตัวแล้ว
เฮ้ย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 
อี เอ็กซ์ด้วยโอ้โหย ตึบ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 
กระพริบตาไม่ได้เลย
อื
อ่ะ
ม
อ่ะ
อร่อย เฮ้ย ออน เราขอโทษ
ว่า จริง
<laughs> ไม่ไม่ เธอต้อง เธอต้องเลือกว่าเธอจะเอาแววขึ้นมาหรือเธอจะฮิวตัวเอง <laughs>
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า
โถ อย่างนี้
เธอ เราขอโทษ <laughs>
เฮ้ย
เธอต้องเลือก เธอต้องฮิวตัวเองแล้วแหละ นี่เหมือนการแกล้งออนโดย โดยทางอ้อมเลยเนี่ย แต่ถ้าเราเก็บแมวมืดไม่ได้นี้ ความ ชิปของเราจะมาเยือนเลยเนี่ย อืม เออ
อันแน่ คิดเด อันแน่
เสือกใส่ขี้มาทุกตัวเลย
อันจ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้
<laughs> เดี๋ยวเก็บลิงก์กันเฮ้ยไม่ตาย
เอ้ย สตันลูก
จ้า
สตัน แม่งไม่สตัน
อาจารย์จ้าคิตีเข้า
<laughs> เรียบร้อยลิง
หนึ่งหนึ่ง
เออ เอาเราต้องทำไงกับมันดี เราต้อง ยากละ
ยังไง
หลับไปก่อนแล้วกันลูก
อ่ะ อ่ะอ่ะตีก็ขี้กันนะ
เฮ้ย นายลืมอะไรหรือเปล่าบนหัวนายน่ะ
เดี๋ยวก่อน
โบ โอ้โหยงานไส้แล้ว
อ่ะอ่ะจ้าจ้าจ้า
<laughs> เกลียดเสียง อย่าให้สตันนะลูก
<laughs>
อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์
ขี้ เย่
เฮ้ย เราจะโดนทำโทษเหรอ ไม่น่า ไม่น่าใช่
เดี๋ยวก่อน อาคีเหรอเฮ้ย อีเอ็กอะ
ไม่ ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหย งานแล้ว
อ้าวเฮ้ยขี้ดิ
ไม่ไม่ไม่โปรวก
ยังไง
ไม่ได้ด้วย งานเข้า
เก็บไปก่อนคนเนี้ย
เฮ้ยไม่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 ลิงลิงลิง สตัน สตัน
ไม่
อื้อหือ
เออดื้อดีมากลูกแม่
ไม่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 ลดก่อนลดก่อน ลดก่อน
ไอ้เจ้านกกระจอก แกคิดว่าแกจะอยู่กรงเดียวกับฉันได้อย่างนั้นเหรอ
ไอ้สารเลวเอ้ยแกคิดว่าแกจะขู่ฉันคนนี้ได้หรือไงกันเล่า
โอ้โห จะเข้ามาหางั้นเหรอ ไม่หนีแต่เดินเข้ามาใกล้ฉันคนนี้เลยงั้นเหรอ
ถ้าไม่เข้าไปใกล้ฉันก็อัดแกไม่ได้นะซิ
โอ้โห ถ้างั้นก็เข้ามาใกล้ให้พอใจเลย
เจ้าหมอนี่
แม่บอกให้ลดก่อน
ยา
อย่าคิดทุกตัว อย่าคิดทุกดอก เออ ไม่คิด เรียบร้อย
<laughs>
เรียบร้อยนะฮะ จบเป็นหนึ่งเกม อีวาน
เออเออ
เปลี่ยนเป็น อ่า ยี่สิบดาวก่อน อีวาน อีวานโดนทำโทษแน่ๆ ทุกคนกำลังรออยู่ แค่เกมแรกก็มันแล้วอ่ะ เออ ที่ผมเลือกลิงมาเพราะว่าลิงผมแค่คิเจ็ดสิบ แล้วมันทุบหลายๆดอก เพราะฉะนั้นแมวมันต้องแพ้ทางลิงแน่นอน นะฮะผม
ฉันถึงพยายามเก็บลิงน้ำเธอก่อนยังไงล่ะ
<laughs> ไม่ได้หรอก เรามีชุบชีวิตเพื่อกันลิงอยู่ มา เราชวนแล้วนะ เราจะเล่นทั้งหมดสามเกมเลยนะครับผม นี่เป็นเกมยี่สิบดาว
เฮ้ยกินเฟิร์สพิกว่ะ
ยี่สิบดาว first pick แบบนี้ ออนจ๋า ออน เราต้อง เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ
Nope.
ว่าละ
ใส่รุ้นเปล่าเราอะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ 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 ไม่ได้ใส่โลน
โอเคเปิดมาเป็นตัว meta นะคะทีนี้ถ้าเกิดหยิบมาเป็นฟานเนี่ยเราจะเริ่มเริ่มเดายากแล้วว่าเขาจะเล่นทีมอะไร
ต้อง เพราะฉะนั้น อย่าคิดมาก
เราก็หยิบตัวเก่งของเราไปก่อน
อืม ไม่ใช่ ตกใจแล้วสิตกใจแล้วสิ
ฮัตจะจ้าแต่ว่าถ้าเกิดจินเปิดมาเป็นจินน้ำหรือว่าบอลไฟหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็พอจะเดาได้ว่าเป็นทีมศาสตร์หรือว่าเป็นทีมค้อน
ไม่มีทาง
เอาเผื่อไงเผื่อแบบคิดมาเพื่อฆ่าฉันโดยเฉพาะอย่างนี้
ไม่รู้อะ เราคิดไม่ออกตอนนี้
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วจิน
<laughs>
อาจารย์จ้า
เอาแมวมาซะด้วย ผมเหลืออีกแปดดาว แปดดาวทำอะไรได้วะ เฮ้ย งานเข้าแล้ว
บอกเลยว่าคิดมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วคอมโบเนี้ย
โอ้โห คิดมาตั้งแต่เดือนที่แล้วด้วยนะ
Nope.
นั่นไง คิดไปแล้วว่าไม่ได้ใส่ เอาออนชิบหายละ
อ่ายังไงจินสามดาวที่เหลือเอาอะไรมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแฝงว่ะ
เฮ้ย แพ้แน่เลยอ่ะ รอบนี้
<laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้
ถ้ามีปาปริก้า เฮ้ย
จินคิดนานว่ะจิน
คิดนานสิ เฮ้ย แพ้แน่เลยอ่ะทุกคน ผมว่าลิฟผมโดนเก็บแน่เลย
อ้าวชิบหาย ไม่มีลีดเลย
<laughs>
<laughs>
เฮ้ย ยังไงเราดูเกมเราก็น่าจะแพ้นะ ไม่ไม่ไม่ แฟรงค์ยังพอสตันได้
ยังไงล่ะ
แต่แมวละสิ ปัญหาคือแมวเนี่ย
เอาไงเอายังไงจีน
เฮ้ย แน่นอน
ไปก่อนกันนะ
อือฮือ
เฮ้ยเฮ้ยไม่เหมือนที่เราคุยกันไว้นี่นะยังไงจีนจะฮิวหรือจะบัฟ
อือฮือ อยู่แล้วใครบัฟก็ได้
จังหวะนี้เก็บหนึ่งนะฮะ
อืม อร่อย เกลียดจริงๆเลยให้ใจสิ แล้วเอา คือไม่น่าเลย จริงๆ ยัดไม่เข้า ไม่ ไม่มีตัวกลางโล่
อะ อาจจะ อาจจะ
เหมือน เหมือนโดนแกล้งอะรอบเนี้ย พอลีดปกติเองได้ แต่พอลีดแบบนี้ไม่ได้
เอ๊ะทำอะไรดีนะปักเขาให้อืมยังก่อน
เอาวะ
เออ
เอาวะ
ยังไงอะ
เอาวะ
สองอะสองตัวที่เหลือ
เอาวะ ไม่น่ารอด
เอ๊ะทำโทษอะไรดีนะ
เอ๊ะ นาย ไม่น่านะ
จิน
เปี้ยง เฮ้ย
ก็เห็นเห็นกันอยู่
ยอมก็ได้ <laughs> มันใส่ชิบหายแล้ว
<laughs>
แล้วสามสี่ดาวคือน้อยมาก เกมสุดท้ายนะผมเป็นเกมสี่ดาวนะฮะ
ไอ้เชี่ยเชี่ย
ว่าแล้ว
เฟิร์สพีคโอเคเราจะปานีจินซะหน่อยนะ
First pick ปานีเราเลยเหรอ
Nope.
ปานีคืออะไร
เฮ้ย บอลแสงออกมาอย่างนี้ เฮ้ย ผมถึงกับเคาะโต๊ะ
สี่ดาวที่ไม่ได้ทำ
ชิปและ โอเค ซีซีเหรอ
อืม
Nope.
เฮ้ยทำไมเราตึงอ่ะทำไมเราตึงอ่ะ
ตึงสิ คิดไม่ออก เอาอะไรดีวะ
อ้าวเงือกน้ำงี้เหรอ เจอนี่หน่อยเป็นไง
โอ้ เข้าตัวนี้มาสู้อ่ะ ทุกคน สี่ดาว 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 เราหายไปไหนหมดเนี่ย What the fuck
สามดาวก็ได้นะ
ไม่มีนะสิ
เฮ้ย โจ๊กเอามาสาดทีนี้เราต้องเลือกระหว่าง เขาสาดเราตุ้มเดียว กับหลับเป็นพักๆ เราควรจะแบน damage หมู่เขา เดี๋ยวเราไปลุ้น เอ่อ ที่เหลือว่าเขาจะแบนตัวอะไรอ่ากลัวแมว จินกลัวแมวว่ะ
แน่นอน ขอกลัวมันก่อน
ถ้าสังเกตจากทีมจินจะไม่มี damage เพียวๆเลยนะคะ มีป่วนอยู่สองตัวแล้วก็เป็น sup สองตัว แต่ว่าทีมของออนอ่ะจะเป็น
ใช่
damage และ เป็น damage กับเล่นเกต จินเปิดก่อน ตันไหมอย่าดอ
อืม ดี มีใส่ปีกมา
ตันไหม โอ้โห อย่างนี้ก็สวยดีครับ
อือหือ
ยังไงเซนี่ นี่
<chuckles>
เราต้องกำจัดตัวปัญหา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เราเหมือนโดนแกล้งอ่ะ เขามีตัวสี่ดาวดีมากอ่ะ
จ้าจ้า
โอ้โห
โคตร
เราว่าโดนโดนทำโทษแน่ๆทุกคน
เออ มีปีกกันว่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ของจินเนี่ยใช้ประกันชีวิตของพินลมไปแล้วนะคะ เรา buff ปีกเพื่อให้ฝั่งเราอะทำ damage ได้แรงขึ้น
เร็วมาก
จ้าจ้า
เอื้อ
หายไปไหนอะ
ลากอย ว่าแล้ว แพ้ออน ตายแล้ว ตายแล้วทุกคน
เอ๊ะทำโทษอะไรดีนะ สตันไหมตันโมไปลูก
เรียบร้อย โอ้ย
อ่ะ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 
ทำไมเราไม่ใส่รูนมา โอ้ย เจ็บปวด สี่ดาวยิ่งมีน้อยๆ ต้องยอมให้กับคนคนนี้จริงๆเลย
เออ
หน้าเริ่มเสีย ตอนนี้หน้าเริ่มเสีย นี่เราแพ้อีวาจิลีนจริงๆเลยเนี่ยเนี่ย เขาฝึกมาอย่างดีทุกคน ทำใจ เออเฮือสตันด้วย ไอ้ตายสิ ลาก่อย งานนี้เราต้องกดจริงๆเลยเนี่ย มันต้องกดแล้วทุกคน ยอมใจ แพ้อีวาเจลีน โอ้ my god ตายแล้ว โอเคครับผม ก็จบการแข่งขันไป สาม แมตช์เรียบร้อยนะฮะ ไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผม ก็ให้ออนฝากช่องเลยนะฮะ
เฮ้ย เอ๊ะเรามีบททำโทษกันไม่ใช่เหรอจินจิน
เฮ้ยไม่มีนะ ในหัวสมองมันไม่มีอะไรเลยจริงๆอะ
ไหนย้อนกลับไปดูต้นคลิปสิ
ไม่มีเลย ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าการแข่งขันนี้ถ้าแพ้มีทำโทษนะฮะทุกคน
เฮ้ย
บอกไว้ก่อนเลยว่ามีการทำโทษแน่นอน
เฮ้ย
<laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวให้อีวาเจลินก็ฝากช่องนะฮะ แล้วก็บทลงโทษ ผมก็ไม่รู้ว่าอีวาเจลินเขาฝากลงโทษอะไรมา แต่ว่า collab หน้าผมจะเอาให้หนักกว่านี้ ผมบอกเลย บอกตรงนี้เลย
<laughs>
ขิงไว้เลยเนี่ย โอเค
โอเคก็ขอฝาก Channel EVAJERINE Channel ไว้ด้วยนะคะ เป็นผู้เล่นฝั่ง Global นะคะ ตอนนี้ก็ยังฝึกฝนเรื่อง RTA อยู่นะคะ ใครมีคำแนะนำอะไรก็สามารถไปคอมเมนต์แนะนำกันได้นะคะ เพราะว่าออนจะ stream ทุกวันอาทิตย์อ่ามีการเปิดค่ายมวยกันตีกับคนดู เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ
อ้าว อ๋อ ไม่มีใช่ไหม โอเคครับผม
ไม่เดี๋ยวเราไปคุยกันเราไปตกลงกันก่อน
<laughs>
เราต้องไปตกลงกันก่อน
ก็รอดูนะครับผมว่าผมจะโดนทำโทษอะไร ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันในคลิปหน้า ราตรีสวัสดิ์ผีรอบเตียงนะฮะ บ๊ายบายทุกคน